ครับตัวนี้เป็นทีวีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ยี่ห้ออะไรนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปแกะครับ อันนี้ครับติดเทปใส่มานะครับ อย่างดี เพิ่งได้รับวันนี้ครับ ก็ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ สั่งวันที่ วันอังคารนะครับ ได้วันพฤหัสนะครับ ปั๊บครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับ ชันเทนครับ นี่นะครับ คือของที่ออกจากกล่องนะครับ สำหรับพอร์ตในตัวมันนะครับ ก็จะมี พอร์ตแจ็คอะไรเนี่ยผมไม่รู้ แต่นี้พอร์ตเชื่อมจอคอมนะครับ อันนี้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้พอร์ต เอ วี นะครับ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เหมือนเหมือนผมเคยเห็นอยู่ เอ่อ อันนี้ก็ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น แจ็ค อากาศทั่วไปนะครับ เนาะ แต่เราจะใช้ กับตัวนี้ครับ กับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพื่อความคมชัด อุปกรณ์ที่ได้มานะครับ ก็จะมี รีโมทนะครับ รีโมท คู่มือนะครับ แล้วก็ น็อตยึด นี่นะครับ ก็ประกอบขามันเสร็จแล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลอง เปิดแล้วเราลองต่อนะครับ เราจะต่อเป็นช่องอ ตอนนี้เปิดไฟแล้วครับ เปิดไฟแล้ว ไม่มีสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาซอสให้มันก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้เล่นยังไงล่ะ เดี๋ยวนะดูก่อน P mode มั้ง
อยู่ห่างๆอะไรประมาณเนี้ย เราเราก็เลยแบบว่า
ดู เท่าที่เทสดูนะครับ
เดิมทีอ่ะเป็นโรคเบาหวาน
ระบบเสียงก็น่าจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับไอ้รับ
แล้วแฟนเป็นโรควัณโรค
home theater ดูนะครับ
ก็เลยว่า
ว่าจะเป็นยังไง
โดนปลวกพังหมดเลยค่ะ
อืม
ไม่ไม่เหลือแม้หม้อหุงข้าว
ต้อง ต้องต่อใส่ระบบสเตอริโอนะครับถึง
หม้อหุงข้าวก็ไม่เหลือ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจมน้ำเลยค่ะ
เสียงถึงจะดี ถ้าไม่อย่างนั้นก็
แล้วอยู่กันยัง
เสียงแปลกๆครับ
อยู่กันยังไงนะ
ก็คือมันจะมีหม้อเอ่อ หม้อที่แบบเขาเอาไว้
ก็สรุปก็คือ
แบบริมน้ำอะค่ะ
ใช้ได้นะครับ
ก็อยู่แบบนั้น
ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ก็จะชัดนะครับ
นอนในรถค่ะ
ชัดตาม
นอนในรถแล้วก็
ระบบของภาพนะ
เวลาลูกถามว่าแม่
โดยเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากกองเศษ
ค่ะก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยเพราะว่าปลอดภัยจากยุง
แชร์สองแถมสอง
วันเดียวแล้วก็แค่รายงานตัว เอ ที เค
ดังนั้นต้องมีวิธีหนึ่งเดียวที่เป็นสากลที่ประเทศนั้นเอามาใช้ แล้วที่ฮ่องกงนะฮะความผิดของ
อืม
เรื่องตัวคนเนี่ยเรื่องอวัยวะเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
นวดสปาและคนทำงานใน
นั่นล่ะฮะก็มีการเปิดกล่องไปรษณีย์ที่บรรจุรองเท้าส้นสูงที่เขียนข้อความถึงนายก
ก็ถือว่า ใช้ได้ครับแต่ขนาดมันนี่ผมก็ยังแคลงใจอยู่ว่า
โดยระบุว่ากล่องไปรษณีย์เหล่านี้
มันใช้ ยี่สิบเอ็ด
ถูกตีกลับ
นิ้วมันใช้ มันใช้ยี่สิบเอ็ดนิ้วที่ผมซื้อหรือเปล่านะครับ
ผมอยากทำงานลุงตู่ช่วยหนูด้วยไม่มีจะกินแล้ว
เนาะ ผมวัดดูมันน่าจะได้สักประมาณสักสิบเก้า
ส่วนเหตุการณ์ที่ตำรวจสนทางด่วน